สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นหัวเชื้อดีเซลนะครับ ใส่รถกระบะเนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท นี่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะเพราะผมรีวิวหลายยี่ห้อแล้วเดี๋ยวลองแกะให้ดูกันนะครับ ครับนี่นะครับ แกะออกมาแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ไม่รู้ว่าได้ยินชัดกันหรือเปล่า นี่นะครับเขามีหัวเติมมาให้ด้วยนะ ดีมากเลยร้อยสี่สิบห้าบาท มี คิว อาร์ code นะครับ นี่เนาะ ถามว่ายี่ห้ออะไรนี่ครับยี่ห้อแบรนด์นี้เนาะผมก็ไม่รู้อ่านยังไงเนาะ L I Libitu อ่ะใช่เปล่า ไม่มั่นใจเนาะ กล่องมาบุบพอสมควร ลองดูใกล้ๆนะครับ เอ่อดีนี่เนาะ ดีเซล cleaning ทำความสะอาดเนาะ เอ่อข้างหลังเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่มีภาษาไทย ทั้งอังกฤษทั้งไทยไม่มีไม่มีไทยเลย ก็อัตราเนาะพูดง่ายๆก็เหมือนที่ผมเคยรีวิวแหละ อันนี้ต่อ หนึ่งน้ำมันหนึ่งถัง นี่เป็นของดีเซลเนาะเบนซินก็มี ก็ถ้าถามว่าใช้แล้วเป็นยังไง ผมยังให้คำตอบไม่ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าใช้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังคลิปหน้าเนาะว่ามันต่างกันไหมหรือยังไงนะครับ ก็หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับ และไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ